ครับมาชมความคืบหน้าในการถมดินกันต่อนะครับ ในช่วงเย็น ตอนนี้ก็ถมมาแล้วห้าสิบกว่ารถนะครับห้าสิบกว่าคันรถห้าสิบหกห้าสิบเจ็ด มาดูครับชั้นที่สองครับไม่งั้นมันสูงไม่ถึงระดับเดียวกับตัวบ้านนะครับผม นี่ครับตอนนี้ก็เริ่มถมนะครับ นี่ครับยังไม่ได้ระดับกันนะครับ ต้องเอาขึ้นมาอีก ในรอบที่สองนะครับ ก็รถหกล้อก็จะวิ่งขึ้นมาถมข้างบนเลยนะครับ นี่ครับขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวเขาก็จะมาเกลี่ยอีกครั้งหนึ่ง เกลี่ยดินให้อีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ก็กลับแปวดินอยู่นะครับ กลับแปวดินอยู่นะครับ ผมเอาลงทั้งหมดหนึ่งร้อยรถนะครับ ก็จะมีถมด้านข้างบ้านด้วยนะครับ แล้วก็จะตรงไปตรงนั้นด้วย ตอนนี้ก็ได้เกือบหกสิบรถแล้ว นะครับ น่าจะพอดี ขึ้นด้านหลังอีกนะครับพอเขาดีโดนฝนโดนหน้าฝนมันยุบลงมาอีกก็น่าจะโอเค นะครับผม เดี๋ยวเป็นลานไว้ให้ลูกเล่นนะครับ เล่นฟุตบอลเล่นอะไรได้ พื้นที่ก็ประมาณ เยอะอยู่นะครับนี่เกือบไร่อยู่นะ นะครับ ตรงนี้ ถมดีๆแล้วก็กว้างขึ้นเยอะเลย ตรงนี้ด้านข้างบ้านนะครับ ผมก็ ถมเข้าไปอีกนะครับ เพื่อป้องกันตัวบ้านทรุดนะครับ ยอมสละ แปลงนานะครับ ลงไปอีกหลายเม็ดอยู่นะครับ เพื่อถมให้มันไปทางนู้นนะครับ ไปทางนู้นนะครับ ถมไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะได้ไม่ให้บ้านทรุดนะครับ ก็สละแปลงที่ดินตรงนี้ ไปนู้นแล้วครับ มาแล้วครับรถขนดิน นะครับ เจ้าของ ก็เป็นเพื่อนกันสมัยเรียนมัธยมต้นนะครับ ผู้รับเหมานะครับ ก็ขายให้ราคาเพื่อนๆกันนะครับสองร้อยบาทนะครับ ต่อคันรถ พร้อมกับเกลี่ยให้ด้วยนะครับผม นะครับมาแล้วครับ อันนี้ถมชั้นบนชั้นที่สูงขึ้นไปอีก ให้มันได้ระดับเดียวกับตัวบ้านนะครับ ก็ดูรถขนดินทั้งวันครับวันนี้ ต้นมะพร้าวผมก็งามแล้วครับ ตอนนี้งามไปแล้ว ปลูกไว้เป็นร่มนะครับมะพร้าวเตี้ย ถ้าออกผลก็กินนะครับ อาจจะดำดินแล้วครับ โอ้หาจังหวะก่อนตอนนี้ <coughs> แต่นี้รับรองครับไม่บรรทุกเกินน้ำหนักครับ เพราะว่าอยู่บ้านนอกครับ อยู่บ้านนอกไม่มีตาชงตาช่างครับไม่รู้ว่า <laughs> ไม่เหมือนที่กรุงเทพครับบรรทุกเกินน้ำหนัก ตรงนี้ไม่มีตาช่าง และ ดินก็ค่อนข้างแข็งนะครับถนนไม่มีทรุด เป็นถนนคอนกรีตคอสลอครับวิ่งเข้ามานะครับรถคันละสองร้อยบาท ครับผมเพื่อนๆครับตอนนี้ก็ เกือบจะครบร้อยรถแล้วครับเหลืออีกประมาณสิบกว่ารถนะครับก็ถมหลังบ้านได้เรียบร้อย ที่เหลือเราก็จะถมอีกนะครับถมไปเรื่อยๆถมลงตรงนี้อีก ครับเพราะว่าตรงนี้ก็เป็นบ่อล้างเก่าๆเราจะถมลงไปเรื่อยๆนะครับผม นะครับ นี่หมดถมลงไปตรงนี้อีกถมป่าไม้ลงไปเลย ก็เป็นอย่างนี้ เดี๋ยวน้องเขาก็ลังเกียร์ให้ มันก็จะมีลานเล่นนะครับ นี่ นะครับโอ้โหไถ แป๊บเดียวเลย ฝั่งนี้ก็ปรับเรื่อยๆครับ ปรับเรื่อยๆ น้องหมาก็นอนเชียร์ครับผม น้องหมาน่ารักก็นอนเชียร์รถอยู่ หมาคนขับหมาเจ้าเอื้อ นี่แหละตอนนี้นะครับ ครับหลังบ้านครับผม เราได้พื้นที่กว้างๆขึ้นมาใช้สอยอีกครับ ให้ลูกเตะฟุตบอลเล่น รอดินก่อนรอดินก่อน นี่ครับ มาแล้วครับรถขนดินมาแล้ว เหมือนเครื่องยนต์จะ สะดุด ทำงานทั้งวันรถ ผมทั้งด้านหน้าด้านหน้าเทปูนหมดแล้วนะครับเหลือด้านหลังผมก็ไม่ ดีกว่าปล่อยทิ้งรกร้างไว้นะครับ เผื่อพ่ออยากมาอยู่ก็ทำบ้านทำอะไรให้เขา มาอีกแล้วคันหนึ่งครับมาเรื่อยๆ ครับการเหยียบคันเร่งรถพุ่งขึ้นไป ฝุ่นตลบ ธรรมชาติบ้านนอกบ้านนาผมเป็นอย่างนี้นะครับผมชอบแบบนี้ครับ อยู่กรุงเทพก็หลายปีนะครับ อยู่ในเมืองใหญ่ๆก็หลายที่ทั้งสุพรรณทั้งสมุทร สระบุรีกรุงเทพมหานคร สุดท้ายก็กลับมาที่บ้านตัวเอง ทำงานอยู่จังหวัดใกล้ๆครับสกลนคร ดำนะครับ
เอาไว้ห้องได้ภาษามันบ่ได้ รถเก่ามันต้องตั้งใจ
<laughs> แล้วครับอีกสองรถแล้วอีกสองรถแล้ว มาแล้วอีกคันหนึ่งครับผม กับบรรยากาศลมแรงครับ หน้าหนาว ทางภาคกลางทางภาคใต้ฝนตกนะครับแต่อีสานเหนือนี่หนาวครับตอนนี้ บรรยากาศถมที่ครับ เยียบยอดครับคันที่สาม